นี่วันอาทิตย์วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วมาอัปเดตข่าวบันเทิงที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมค่ะเริ่มต้นกันที่หนุ่มกอล์ฟ พิชญะนะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวออกมาทำให้หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดเลยค่ะว่าแฟนสาวชาวรัสเซียของเขากำลังตั้งท้องนะคะล่าสุดหนุ่มกอล์ฟออกมาเคลียร์ถึงประเด็นนี้นะคะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข่าวดีแต่ว่าแต่งกับคนนี้แน่นอนในอนาคตค่ะ ทำเอานักร้องหนุ่มกอล์ฟ พิชญะเนี่ยงานเข้าเลยนะคะหลังก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพผลตรวจครรภ์ของน้องสาวจนถูกเข้าใจผิดค่ะว่ากำลังจะมีข่าวดีเพราะว่าแฟนสาวแอนนี่ตั้งท้องแล้วนะคะและหนุ่มกอล์ฟก็กำลังจะได้เป็นพ่อคนพอมีโอกาสได้เจอสื่อมวลชนค่ะหนุ่มกอล์ฟก็เลยขอเคลียร์ถึงประเด็นนี้นะคะโดยที่โพสต์ IG Story ผลตั้งครรภ์แล้วก็ภาพอัลตราซาวด์นั้นกอล์ฟตั้งใจจะอวยพรยินดีกับน้องสาวน้องหญิงพลอยชมพูค่ะแต่ว่าดีใจเกินจนลืมแท็กค่ะเลยทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดยืนยันนะคะว่าแฟนสาวแอนนี่ยังไม่ได้ท้องและทั้งคู่ยังไม่พร้อมมีลูกด้วยค่ะขอปล่อยให้น้องในแซงไปก่อนได้เลยเพราะว่ายังมีภาระต้องทำบ้านนะคะเพื่อหวังใช้เป็นเรือนหอในอนาคตพร้อมพูดอย่างมั่นใจเลยค่ะว่ายังไงก็ต้องแต่งกับแฟนสาวคนนี้แน่นอน
จริงๆแล้วอ่ะก็คือว่าก๊อฟอ่ะทำคลิป YouTube ลงไปใช่ไหมครับ เป็นเกี่ยวกับว่าเรื่องแบบฮอร์โมนของแอนนี่เขาแบบไม่คงที่อะไรเงี้ยก็เลยไปเช็คกับหมอมาจริงๆ ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ท้องนะครับ ก็คือว่าเป็นเรียกว่าขาดโปรตีนเลยทำให้ฮอร์โมนไม่แบบเหมือนไม่ทำให้แบบไม่ประจำเดือนไม่มาอะไรครับผมต้องกินโปรตีนให้เยอะๆใจเย็นๆนะครับทุกคนผมยังต้องผ่อนบ้านใหม่ที่กำลังทำอยู่ครับผมตอนนี้กำลังทำบ้านใหม่ ซึ่งรู้สึกว่าอยากให้จัดการเรื่องบ้านให้เสร็จก่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายหรือการสร้างอะไรเงี้ยพอหลังจากบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันในอนาคตนะครับ
ก็คือคนนี้แน่นอน
<laughs> ก็คิดว่าคงไม่ได้เปลี่ยนแล้ว